ใช่เกืบใช่ตอนนี้เดี๋ยวพาไปกวดบึงห้องูมอห้องมอตัวที่ทำพูดพาไปเชโนฝนบอกไปทังนี่มันไก่หมอใหม่แม่พูดอมากมารถแต่ว่ามาะบอกเด้อตังกจะาพิารณาดีอยางละหมแล้วลี่จับไบแล้วไปน้องก้อยโอเคน้องก้อยคิทังฝุ่น ล้มผ่านล้มอยู oh. ่ท mm. ึงเฮือนบ่ไม่ทำล้มนะเฮือนบัวผัดชะกติกน้ำแล้วบัวนกบ่พันว่ามันจิเป็นแบบเป็นะบดเดียวมันมิ่งมาแบบเดียวเลยบ่กึ๊บมาเลยแล้วก็ชินมันเออมันหนาวแต่บิดเนาะโอ้มากเลยล้มตึงล้มละอะไรเป็นนี้ยจะมาเลยจะปากปวกอ๋อแบบทาเป็นบางดันและมีเหี็กบ่แล้วก็ห้องฮะพระเจ้าอ่า โดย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 กำลังนี่กก่ากำลังขับรถมาบ้านดงพุ่งมาเอาอันพี่เล่มาพาไ่เท่าพี่เล่ไ่เท่าไม่เท่าหักคนหู้จักกันหักแพงกันพาพิ่นไปห้องหมอนี่ก็ได้อายุสามเจ้าแล้วเก็บโชว์คือกันนี่แหละล้มยันว่าโทรมายันว่ามีมีเรื่องมีลาวโดยเป็นอะไรน้องแดงโทรหาอยู่บ่ เช่ว่าได้กูได้โทรมาก,กันได้่อ,อ,ยอยกับไปเย,ยี่ยมเพื่อนยูเพื่อนกับมีความชุกด,ดีเพื่อนยู่พุนพ่นกับ,กบกซอนให้ดำให้ดำหน้าและ<ด>เรียกอนนะเปิดผ้ามาเมื่อนี้แต,งแต่งหูแต่งตาแต่งอะไรอะนะ อะไ้สัมผัสบรรยากาศมีดนเลยแล้วนีิแบบไรแบบขี่รถไทยบ<น>เปิดคลิปอยู่ในรถนี่นะ,ะียงเตเส<ท>ียงไพ่แทกเขากล่องจ,จังหวะจะข่อยมากกับไพ่มมดอีกเนาะตั้งแต่ไซวาเบอร์แทรงรถคันนี้ก่อนอ่าผู้แรกขึ้นเนือ้อกเนะตั้งแต่พนเแมนบอมนแมนเราอะแนบอหาน้องแดงอยังเี้ขี่ไปน้ำ คนประทายในรถแอนบอมีแต่ตูุเดนถ่ายรถเออเออาครับกล้องมาบาทพี่น้องเลยเนาะกรับทักทายสบายดีเลยสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้องจะไปแอบกินกันเบิร์ดสู้สู่คนแล้วอยเนาะอ่าแล้วก็สบายดีตุสิดนกันทีสิดกันได้ก็กำลังตัวไซอันไม่แต่อยากไม่แต่อยาก่างพี่น้องพี่น้อเออพ่อกันครับ ตุไซปันแล้วพี่น้ซุปไปเท่าพี่น้องไหยเนาะโดยไปกัดตูซีดปันสุปพี่น้องเนาะจะลังขับรถไปบ้านดงพุ้งเออไปยังอ่ะคือเมื่อวานนี่ข่อยไปผู้เดียวข่อยดีไปเยี่ยมเบิ่งอ่าไ่เท่าไ่เท่าน้องก้อยโอ้ยแรงมือนี้ที่เพิ่นเป็นยังอะนะคือว่าเพิ่นหมดสบายบ่เพิ่นเป็นลมหัวผาดพื้นหัวผาดพื้นหัวนกพื้นเลยป้าท้เพิ่น บเป็นยังแฮงบ่ัะจังว้าเนี่ยคอยโทรหาเพื่อนที่นี่ว่าใครเน่หักแต่ว่าทางพี่ออสโดยพี่ออสทางอ้ายให้ไอ่ฮามุกดูเมกาแหละโดยเพื่อนเป็นห่วงแหงบ่ได้เพื่อนว่าสาเหตุอะไรบ้างพ่าจะไปฮักเอาเดี๋ยวพาเพื่อนไปลงคุณจะบาลหรือว่าพาเพื่อนไปห้องหมอพี่น้อง ปวดไปเช็คร่างกายบ่ไเช็คเบิงึงอาธิเมนอาอาการเพลินเมื่อยเป็นล้มนี่เกิดจากยังน,น,นะแต<ด>่ว่าคุยว่าแบบเกิดจากการที่ว่าเราพักผ<ม>่อนบ่นพ<อ>เ,เ,เพียงพอเราแข่งแดดกับผู้เฒ่าเนาะแข่งแดดแข่งฝนเฮ็ดเวียกแต่หนึ่งมาเจ้าเป็นผ<ด>ู้เฒ่าเน่าะวันนี้เราบุกินข้าวกานนี้นะเราบุกมากินข้าวกินได้เดียวอิ่มกินได้เดียวอิ่มมันลด มียภูมิต้านทานที่จะโดยอ่าก็เลยว่าเหตุให้เกิดเหตุการณ์คาดคิดขึ้นกับตัวเองรล่มหัวนกพืชต้มลานกระโบเห็นชับบารีภัยไฟเห็นน้องก้อยนะออกไปซื้ออซื้อน้ำซื้อเนื้อกินตอนแรงส่งหัวแรงหกจิดโมงคำแลว้วว่าไงคำแล้วน้องก้อยเนะอ,อกไปซื้อเนื้อกินอ,อยู่นอกทางยางออกไปหลังออกไป พอจะน่องก้อยออกไปวิทเฮือดไม่เท่าอ่ะโดยตึมลงบเมื่ออย่างเลยภาพตัดขึ้นมาคือพระน้องก้อยมาเห็นบาทนี่ครับมาเห็นน้องก้อยทิ่มมาเลยเนี่ยอยู่ในกินเล่นไปปุ๊บเอาไม่เท่าให้บูักคมเห็ดสั้นน้องก้อยว่ะโดยผมยูฟรียวแตตะกายังว่ามีน้องกุ้งผู้ใหญ่เนาะไม่เห็นเลยชดหุชดหูมือขึ้นรถ เย็บวดหัวของนี่เอาหัวลงมเลยก็มีแม่ลุ่มอยู่ซ้าอันล้มอยู่หัวน้ำก็คือใส่บ่ลล่มอยู่เฮือนใครแต่ว่าบ่ลล่มบ่ลตกเฮือนแล้วล้มในบอลอันพื้นนี้ล้มในเทงเฮือนไหนล้มนะโอ้ทงเฮือนใครแต่บ่ลตกเฮือนล้มอยู่ในบอลเนี่ยเตาไฟแถวเตาไฟเด้โอ้ใครแต่บ่ถือไม้ถือเป็นถือใหม้เนาะถือข่้วถือกระติกแกถือกระติกน้ำกระติกฝ้ากระติกมนๆน่ะ โกระติกน้ำนะพี่น้องบนนะ้ำยังใครอายุยัง,งแค่ไหน่ว่าไปถือเหลี่ยมไม่เหลี่ยมเสาหนีป้ปาพอน้งบ้าแล้วกับบราก็รมโนเใจัยเราบอหน่ะราะว่าบุรีเคยเห็นได้ตอลอดบ่แต่ว่าบุ่มีกันบ่ได้แตก,แตกนะี่มีแต่ว่ารู้สึกว่าเจ็บหัวมันเจ็บโอ้มันเววนะจ็บเราบอหน่ะที่ผมไปอีกทะเลไปของบ่สอะต่างบ้าเดี๋ยวเราก็ว่าว่ามันเจ็บ ม,มันถือกระติกมันจะเจ็บแน่แหละเนาะแต่ว่ามันบร่ได้แตกบร่ได้ยังมันมันบม่มีแบบว่าแนวคมแนวหย,ยัางดอกอยู่นะมันเป็นแตแ่กระติกน้ำกระแปดนี่ชื่อโดย แกไข่แบบเขาย่างไปตำไม่เห็นมันก็เจ็บอะไรนั่นวะแม่แต่ว่าเขาย่างเคยบอกพี่น้องย่างเดีไปลงไปตำมนันนั่นแหะนี่นะตำคือตำยังนะเอ้ยง่ายๆกับฮลุึ้นาามมเลยหทั่วตำซะไหมหรือว่าแบบแบบเดียวครับเขาเอ็นนอนคือกันเคยบอก<ด>นอนผ่าแบบไม่ตั้งใจรถองอนไปไตีใช่ครับซีเมนตมเออ์เตอร์อาการไม่รู้สึกปวดไข้ไข่ขแบบนั่นแหละอืซีเมนต์แบบนั่นแหละเดี๋ยวจังได้กันสิบ ไปกวดแหละให้หมอเพิ่นเซ็กเบิง่งว่าแม่พ่อใส่น้ำเกลือกับใส่เลยอ่าหรือว่าจังใดเนาะเบิ่งน้ำกันจ<า>เัเพิ่นสิเป็นยังไงเนาะประกวดจอยพอดทินนันเป็นโรคนั้นโรคนีเนี่ยวาจักเนะาะจ<า><า>ังเท่าซ้ำเท่ายันเราไม่แต่เขาบอกอาการที่ว่าเพิ่นเป็นนั่นแหละหมอเพิ่นกะสิแก้ตัวน,นั้น หน่วยคำว่าเขาขวดบิดตัวหางกายนี like ่บดดอกพนยัดนะมีแต่แนวเป็นเนาะอันนีเป็นเท่านี่ก็จะมีซีบีคือกันเหนือว่าแต่ผู้เฒ่าอันผู้เฒ่าอันอันนั้นคำอันนั้นเป็นเบาอยู่อันบ่อยากเจ็บบ่อยากโชว์อะอยากกวดอยากกวดพนยัดเมื่อจะขวดหางกายกวดต้องมีรถนะขวดจมีรถใดมอญหนึ่งกันหนึ่งมอญหนึ่งกันหนึ่ง่างในหางกายเท่านี้เพราะว่ามันบริสุทธิ์ ไปกวดอยู่มึงเถื่อนจะเป็นอยังเจ็บหัวใจแบบเจ็บเสียบเข้ามาโอ้แฮ็คบ่บ่บ่แบบว่าคือมีแนวแทงเออแบบหายใจแบบแค่ไม่หายใจเขาแห้งเลยเจ็บในในแบบเป็นช่วงคิดทอดแฟนคิดทอดยางเมนต่โมเนเจ็บอึ๊บโมเมนต์โมเมนแบบว่าคือขาดมีแนวแทงแบบว่าหายใจเขาแห้งเลยม่ได้ต้องแบบหายใจค่อยๆแบบเอาไงคือมึงเถื่อมันเป็นหายใจทางปากมึงเถื่อนในตานนี้คอยเคลนดยเวซีพังมันบริเวรเหมยแบบมันจิ๊บ เสียเผาฮะนะบริษัทแมนบอแบบว่าเห็ดเรียกเมื่อยแต่มันบ่อ่เพราะเหตุแบบมันอยากเป็นกระเ็นแมนเออถามเอฟซี่นกัว่าต้องต้องขี้ใจขาดใช่ไหมเปล่า่านแบบว่าเป็นเอียงลูกไขมันแมนไขมันนะแถมเป็นอบหัวใจโดยคือเป็นไป่ด้แฮะแล้วก็อีลูกหนึ่งจะเอียงคนอื่นขอเลยญาตตัวนั้นมาชิลีกหัวใจผิวแม่นแมนหัวใจผิวคนหนึ่งแล้วหนวดสองยางนี่แหละคนหนึ่ง ก็ต้องเตรีเรื่องผมหักใสหลายเ<ล>ข<อ>้าัจเข็งเต็มอยู่แล้วเต็มบ<แ>่แต่ว่ายานเป็นช่องอยางนี่แหลวะว่าสิไปกวดเงินออกเลยปวดเปิงอยู่บ้านเฮาเบิงก่อนไอ้กวดให้ก็ได้ดไอ้ว่ะไอ้เบิงอาการตอนนี้นี่แบบคีดทอดผู้ชช้าเนี่ยพี่น้องเนาะที่ทอดแฟนเพิ่นทุกไก่กันเนี่ยแฟนเพิ่นไปลงไปรพึกงานบ่โดยที่มาเปิดนั้นเซเว่นบ่แมนเซเว่น เปิดเผยความจริงแล้ว่าบับนี้น่ะเป็นเจ้าของเซเว่นบ่แบบนี้น่ะแมนแล้วห่าน่าอยู่นัดเปิดเผยไอ้หู้แท้เลยฟดีแล้วบ่เจ้าไปกินนอเมซอนกับมาต้องจ่ายแบบนี้นะบอกซื้อว่าอะน้องตุไซเด้ดิของน้องตุไซเนาะน้องตุไซปันซุกปันกะโหวรดแมน เปินได้ยินผัวหน่ายหัวหยอกกันหยอกนะครอบเปิดจะเปิดเซเว่นเซเว่นในสวรรค์เขตในในเชโน่สาขาแรกเลยเนาะของเฮงสวรรค์เขตเป็นมเนบะคือซีเมนต์เลยวะเมนเนาะโดยเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่มีอยู่ซองมาแต่ไทยเลยแท้ๆนี่เนาะโดยมีอยู่ซองบอลมาเดี๋ยวนี้อยู่เวียงกับอยู่บักเซ่บอกเออแต่มาเนี่ยมาเปิดอยู่สวรรค์บ้านโดยเพราะว่าเขาเห็นนั่น คนไทยหลายคนอยู่พูดถึคลิปออกมารีวิวนั่นนี่นะนะรีวิวเซเว่นเสร็จแโดยปตทรีวิวนั่นนี่เนาะรีวิวปตทเมื่อหลังเพิ่งมาได้รีวิวเซเว่นรีวิวปตทเหมือนเนาะให้พี่น้องเบิ้งน้ำแน่เส้นทางเข้าไปมาสบาปบ้านหลวงพุงศ์หนึ่งโทรศัพท์น้องตุไซกับหน้าบ่ได้บ่ะใช่ได้กับหน้ากับหลังได้เออ ก็คอยอย่ากขนาน,นเป็นมุมกว้างเลยสวยงามนะบอกสเอฟซีเห็นเบิร์ตเห็นเบิร์ตต้นโตนี่คููชีวิตนี่บอสเนาะพี่น้อง<น>เองยะโหลดกับบลายบันไดเนาะทางนี้เนาะบอสบอมสมาชมมีโหลดเนาะโอ้โอโอโดึงหน่อยแข่แนนแงแด่นนะแข่งแด่เนาะเดียวคอยกันนั่นนี่แล้วคอยกัน <laughs> จะรัไปเทีย่ยวกัขี่สลิงไปบนขอบพัวเห็นป่าเห็น อาวอรีไอ้ตอนน่ะตอนอยู่สวรรคิ์แต่จีบมันบ้างเสวัรค์เป็นเที่ยวพุทธานอีกห้งจีบสลิงไล้ไปจืดเนาะจืดแล้วเราคอยกันใหญ่เติบเลยสิบปลายปีห้องได้ตอนนั้นเฮียนห้องได้ประมาณมสี่มเฮียนอยู่ใช้อยู่เชโนบอเลยอยู่สวรรค์เฮียนอยู่เชโน่หนิถ้าเฮียนจะไปเมื่อพุทนบ่ะเสาวันศุกร์ไปเมื่อเมสวอสแล้วมรา์เหีจะเมื่อจะมากับแพ่เช่วงหนึ่งอ่ะเที่ยวขี่รถโดยสารแล้ววันนี้ใหญ่ขึ้น อยู่มหาฮาิวจ์จักฮิวจ์จั๊กเป็นบ้านเองแมนฮิวเป็นแต่ดนแต่ว่าคนคอยเป็นโอกาสเที่ยวจะยี่อคอย่นคนตัวใน,นอ้ออจีเตีย้ย <c oughs> เอออักษรของชวอาวมหาโมโหสูงแนนี่ผู้สาวเนาะแมน่นได้ไดดดนนะออนี่มึนลุงชัดจวดบ้านเนาะแับลุงหัวใจพี่นะ้องรถมาใช้ที่สวรรค์ไปเลยโดยทางนี้นี่ไปไทยทางนี้นี่ลงสวรรค์นี่เรียกไส ออออสอนนาเขตน่อนช่อนชสยครัวมิตรภาพโซ<อ>่เฮงพิชองทางนี้เทศสารไปใช้ทางนี้แ<ต>ชอ่อนโอ้ชอนแจ้งกระเบาได้นี่นะเดี<ม>๋ยวอยู่ฟังไทยนั่นจกักอย่างแจ้งกระเบาคือกันบ๊อบเดิดแมนปอฟัอง,องไทยก็แจ้งกระเบาแมนช่อนแม่น้นำโค้งได้เขาไปนี่นั่นช่อนน้ำคลองเลยนี่ชื่อนี่ขับขี่รถลุยเลยแหลบปอ บอเขาต้องซื้อรถรุ่นลุยน้ำเออเออเอืออบอต้องซื้อรถรุ่นลุยน้ำลุยน้ำกับเบิ้งเนตแถวนี้มีแต่ง,งูหินไป่ไม่ได้หรอกแถวนี้มีแต่ง,งูหินมีแต่มาสุดนั่นน้องตุไซบริมาน้ำได้เนาะกับตุคำ้ำเนาะไปไซกับมามาอาบน้ำท่านนะมาอาบน้ำมีแต่จะมากับตุคำ<อ>้ำกัเบาเอ้าพี่น้องด็้เนาะเดี๋ยวไปเจอกันอีกเที่ยงนึงแหละกันชอบเพื่อนน้อง น้องไก่เพิ่นเนาะใก่แล้วอันนี้โดยเลยใส่ตัดผ้าไปพุ่นเล่บอันี้พี่น้องโอเคอ่ะอ่ะพี่น้องเลยเนาะตัดผ้ามาเลยมาลมแห้งรีดต้องเนาะปุ๊บอ่อสิทุเบิ้งปลายมกเผาน้องคุยสีฮักเฮเนาะมาวันนี้ฮอดพี่แล้วพี่น้องเนาะปุ๊บนะสิ<ห>บบายย<ป>ีแค่หนึ่งเนาะโดยิกาารใน

วดเลือดบวบพ่กกินข่าก็ได้เนาะเป็นยังรอกินขอมเี<ะ>ดีแหละมัชนชวยแนและม,มือนี่เดี <c oughs> <c oughs> ๋ยวคนล็กินะตอนน้าจจะหนาวเอามาให้เอามาให้ขเขาเอาบิดแล้วบอสมโนโอย่างเป็น,นองไ้ยังย,ยิน,นหัวบอ,อ,อ,ะะอสมโน,โนโค้าวบริรน,นี่นะ ใส่กือใส่อนีีเดี๋ยวพาไปกวดบึงอยห้องมอพูดพาไปเชโน่คุบ่ไปทางนี่มันไก่หมอใหม่แม่บบอยากไปไปห้องมอเมืองห้องมอเก่าคุณโดยไปเด้อพาไปโดยเ้โดยงัวงัวเด้งัวไปบึงไงเออขอบใจเด้อไปถวเด้อไปบริษัดรอกวดแล้วก็ออกมา

ออใช่คอยเด้เดดเอสักลังคาหนิใช่เฮ้ย <laughs> นี่แต่จะกลิดนาะอย่างเนาะนี่แหละอยู่นกันเลยวมิดพอได้เห็นพี่น้องเอฟซีพัวอ่ะอะถืใส่ถืออ้าอันถือ <s> <entendeu? S 1> อ้าว รถคือบูติดเจอบอดสตาร์ทเนาะรถบะในรถบูติดได้กระแจเสียบนะไหมได้มือต้องใส่แปะลงแก่เสียบกระแจเดี๋ยวว่ารถติดรถบูติดปัญหาจะได้ไปมานี่เนาะมาเท่าจื้อเฮาอยู่บ่บ่ได้เห็นกันโดนเติบเนาะใครแน่เนาะมื่อนี้เนาะเบิ่งหน้าบ่อนั่นป็นไนว่าหน้าตุยนาบ่วงเนาะแม่นบ่เป็นอะไรลูกอยู่ดีมีแห้งคือเก่า เออซองนี้เรียกหลายบ่ได้สู้มาหาได้ยำได้กินอยู่บ่ฮะกะสิเป็นต่ได้แค่นิดหน่อนึงเนาะเออนได้แม่บ่เห็นแม่ลจมขึ้นฮอดอืขึ้นฮอดบ่นวงอยู่ทามอยู่ตบีเด้ตบีบ่ได้ฮ้อนบ่ได้หนาวบ่แม่นาั่นโดยหนาวนนนอนหลับอยู่บ่มือคืน

น้องก้อยก็เจ็บท้องขึ้นในปเทศไทยเนาะอ้าวจะพาไปเป็นพายแม่กับลูกมาได้จะคนสบายกินชมบ้าบ้ดีเงี้ยถอกท้องบ้าคือว่าเป็นอย่างนี้ชื่อชกมามากินเจ็บท้องแลกินชกจู้กินชกโอ้ยกินชกบ้าเลยตกใจเบิดไม่ทันชกเนาะกินชก เลยอากาศมันเปลี่ยนเรื่อยเลยกันเจ้าพักพรบนเพียงพอเจ้าบ่ม,มากินเขา่ากับมืออ้ผูเท่าชัน้นี้ใส่ใส่สลอมเลยอันเบิ้งขั้นไปหุงหมอขั้นเป็นให่ใส่สลอมกันน,น,นอนนอนไหนหรือรยพอใส่สลอมรดทงหนึ่งในการับทะเลกับกับ,กบ,กบโดยอันบาเพิ่นให้ยามากินอยู่เฮือนเขากล้มาพักพรอยู่เฮือนนี่น แต่เพื่อนให้นอนก็นอนและเห่ยเป็นยังนอนแบบป้าเฮือนนะป้า,ป,าป้ามือหนึ่งคืนหนงอนหนึ่งบ่เป็นยังรอกเฮือนก็บบ่มีกระจกกระแจ่แค่จะล้มแล้วก็มา,กมามานน้ำหลุดน้ำมันอยู่เฮือนใช้มานอนอเผาเฮือนให้ม่นเผาเด้อ <c oughs> ได้คืนหนึ่งถูกป้าเมย์ครับนั่นสิมาเพื่นสิมาอ,าอยู่บ่อไง มามาก right. ็ช uh. ินเดือนไปละเื่ยังถ่าเงินเผื่อไปจีด้เงินนะกุกกันนะสามาิบุักเลยเนาะหอดบ่เกือบหอดหอได้รับผลเลยเซโนไปหงอเซโนนี้ ทางพุ่นไก่กว่าได้เมืองชายบุรีไก่กว่าได้นั่นนี่แหละนางกุ้งลงอันนี้บ่บ่เมื่อกี้ลายๆบอออันนี้บ่ออือน้ำหนีมันเป็นคุมเนาะมันเป็นคุมรถนี่เลยนี่แหละเป็นคุมรถมันเขารถมันรถตีนที่เจ้าเนาะหารถใหญ่เงยเงินแต่หลุดใหญ่ยังแกงก้นไป็นไรเตอะอืมแตเป็นขับรถเนาะใส่เหลือกจานเหลือกี น้องก้กินข่าวแล้วปวดน้องก้อยยังไม่ได้กินยัง่กินข้าวซ้ำาหารเพื่อนเพื่อนเนียบอมากกินข้าวเฮ้ยแต่น้องกุ้งอยู่แมนบอกินข้าวเศร้ากินข้าวทานไม่ได้กับพวกินข้าวมันเจ็บมันปวดบอมหาเฮียนหลุดเทียนล่างดอกหกเป็นกระยาหางเอ้ายางเอาผั่ไก่แล้วบันี่กระยาลูกอมันเปรี้ยวแล้วพ่อยางเอาหั่นขี้เลื่อยสิมาหักเอาเจ้าถ่งยางมาบดเล่นี่ ต้องได้ขับรถได้มาเออแต่แต่ผู้หญิงนี่ขับรถผู้อยากเก่งผู้หญิงโดยถ้าเป็นบางคนจะได้เดี่ดอกราคะแนนว่าพรพักตลอดนะแม่ครับพอเดี๋ยวมันเก่งเองโทรมาหาว่าโอ้ยผมมีลูกมีเต่าอันนี้ได้แม่ไม่กรเปิลคุณแยงฮัลโหลสบายดีได้ลูกชายมีน้อเด้อ

เป็นชองคนนั่นเพิ่นข่าไปเ็บ้านข้างหน้ามือนี่มาชวนมารางอยู่มีแต่หานั่งก่อยและลงชีพเมืองโอ้โหละเห็นหนาลูกเยอกกันกินชมกินเซลเลยไปเท่ากานรักษาสุขภาพเน่เนาะระมัดระวังระมัดระวังเห็ดยังกะอยู่ดีมีเฮงอยู่ในลูกลำลานนี่แล้ว ดึงนหน่อยหดวิหารเป็นหนีมายากได้อยู่กับน้องสบายสองคนสบายดีก็หาค่อยเนีลย่มฮะลน่มอยู่ทึงเพื่อนบ่ไม่ทําร่มนะเพื่อนบัวพันธุ์ชะกติกน้ำดุโอ้บันหกบ่วพานธุ์แบบมันจีเป็นแบบเป็นะบดเดียวมันมิ่งมาแบบเดียวเลยบ่กึ๊บมาลดแล้วก็หา ชินมันเออมะนาวาวแต่บิดนะมาเลยล่มตึงลงล้วอะไรเป็นยังจะมาจะปากปวกเออแบบเป็นแบบมันแบบมีเบี้ยบแล้วก็ห uh, ้องฮะประเจ้าอ okay, ้วย่กนหน่อยนะฝาก็นหน่อยเป็นยังเลบแบบเป็นอะไรดิสบายดีบ่ก็พราเจ้ามีโทษยู่บ้าแกลูกลูกดีบ้นเหมือะไหาอภัยโทษแกลูกน่ แล้วก็นั่งก้อยมากแต่พ่อแม่จะเป็นยังคย่าวยังใจเหรอเออคื่อะเคยข่าวจำนี่ตกปุ๋มปู๋มใครเนี่ยล่ะบ่อออตัวสิตาย้ป่นี่แหละฮัลโหลมันขึ้นใหัวนี่แหง<อ>้งตุ๊แม่บอกกอยเห็นหง่วงไปะนะน,น้ำลายอันน่ะเป็นเบาหวานกับปันนีย่ยเดี๋ยวนี้นี่เป็นอะไร,อา,ารนนอาการเดี๋ยวนี้อาการเดี๋ยวนี้แม่นมันนักเตหัวนักเตหัว เจ็บต,ตานเนี่ยเจ็บตาเราไปวดรักปวดนี่เาา่าวะสการเมื่อยอช่ไหมตั้งช่วงเดี๋ยวักแล้วอปปพอไปเป็นแพทย์ี่ว่าไปกวดอันนี้เอ,อ,อม,อมอนสัญญานบอดกำลังนี่จยากำลังขับรถมาบ้านดงพุง่งมาเอาอัน พี่เลมาพาไม่เท่าพี่เลไม่เท่าไม่เท่าหักคนหูจักกันหักแพงกันพาพิ่นไปห้องหมอเนี่ก็ได้อายุสามเจ้าแล้วเก็บโช้คือกันนี่แหละเปลมืมยันว่าโทรมายันว่ามีมีเรื่องมีลาเออโดนเป็นอะไรน้องแดงโทรหาร่าอยู่บ่ยังว่าได้กูได้โทรมากันได้เอ ข่อยก็ไปเยี่ยมเพื่อนยู่เพื่อนก็มีความชุกดีเพื่อนว่าอยู่พุ่นก็ก็สอนให้ดำให้ดำนาแหละไอ้เรียกเห็นงานใครยู่ว่ะสตูและแซนเพื่อนว่าดำนาแล้วพุ่นแหละเพื่อนว่าจังชีมมันกลับมาเฮือนเพื่อนว่าเด้ออยู่เฮือนบ่อเจ้าเดี๋ยวนี้ค่ะอยู่เฮือนอาหางก็เอเดือมหม้ออยู่เฮือนเดียชั้นกัน แน่มีโอกาสสิไปเยี่ยมเด้อพังพังเบิงเสียมืออื่นเด้อโดยโดยสิไปเยี่ยมเบิงโดยเช้าไปมวาโดยเปดเยอยูนด่แห่งเด้อโดยขอบใจเด้อปาเด้อมีความสุกใจสุกใจ่จ้าถูก โดยโดยเดี๋ยวเขาขับรถก่อนเด้อบันี้เด้อรถมันจะดีได้ความเบาก็ได้โดยอยู่ดีมีแห้งง๊ับมืออื่นจะไปเยี่ยมเด้อคันวาแน่้ได้เด้อโดยโดยโดยใครอะนะป้าน้องเด่นโอ้ป้าบุญนะบอกแม่ป้าบุญบรรทรมานลินน้ำคอยโตก็เดียวมีเรื่องอย่างเนาะอ่ามันโทรมานลินน้ำโดย พ่อผ่านหักออกแต่ห้งหมออ่ะเป็นยังอันน่ะไปวดคือว่าอันเหลื่องบีบ่โอ้มาแค่หลังบอกโดยแต่ว่าออกแล้วออกแต่ห้งหมอแล้ว<ม>คนเถ่านะกับโลคทลล่าเนี่ยเมนทำาสามกันกับมันเท่าน้องก้อยจังเนาะเมนประมาณเดียวกัน คือประมาณนี่เสนอเดี๋ยววันไปเจอกันนี่พูดเลยอยู่ห้องมอพอดีเพื่อนเนาะไปต่อคลิปไอตุซีดเพิ่นพอดีเพื่อนเนาะกลับบอได้ถ่ายคนละเทือเอาไงกับพื่อนเนาะไถ่ายน้ากันอ่าเดี๋ยวเอฟซีซีเบื่อใช่ไหมเนาะเบิ่งแม่เดี๋ยวเบิ่งน้อคลิปน้องตุ๊ซายแล้วไปเบิ่งต่อคลิปไอตุซีดแบบสิมันจังงาเป็นวักเป็นตอนพี่อนเราเ้ยนอนนั่งกัจนจบพูแเลยเนาะ อา้าวโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะน้องอตุไยแค่ได้ขอร์ตจบคลิปไปเพียงเท่านี้เพีองเนาะถ้าเอาผิาดพลาดประการใดก็ต้องอขอโทษขออภัยลายพี่น้อง,อง,พอพองด้งยฝากไว้พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สมัครให้เบิ่งหน่อยงหลามโฆษณาให้น้องตุไซนี่เพีองเนาะเราเป็นกำลังใจให้ทางเมเท่าวน้องก้อยและน้องตุไยตบ้ตัวซิดนำเพีองเนาะโดยขอขอบคุณครับ เด้ผมอยา่พี่น้องเ่อนทุกคนที่กำ้ามาชมคลิปนีงถึงท้ายแต่ต้นจนจบเนาะสุดท้ายนี้เสร็จขครงกาวเขาว่าสบายดีสบายดีเด้อสบายดีทำไ,ไมเถ้าเด้อ